คิงสมจริง เสือปืนไวคว้าป๋อณัฐวุฒิประเดิมเรื่องแรกหลังต่อสัญญาช่องสาม เชื่อเฉือนอารมณ์สุดแซ่บกับรุ่นเล็กพีท เก้า โม ก๊อตในละครคู่เวรทุกคนรู้แฟนละครรู้ว่าทัพดารานักแสดงผู้จัดผู้กำกับช่องสามมีความหลากยืนหนึ่งไม่เป็นสองรองใครจัดจ้านทั้งผลงานที่ผ่านตาสู่สายตาท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากที่รัฐบาลคลายล็อกมาตรการต่างๆในช่วงโควิด สิบเก้า ช่องสามก็เดินหน้าลุยงานละครในช่วงครึ่งปีหลังเต็มสูบ เรียกว่าตีกลองรบก่อนล่าสุดกับผลงานของผู้จัดคิงสมจริงศรีสุภาพ และผู้กำกับวรวิทย์ศรีสุภาพ แห่งค่าย Good Feeling ก็เปิดสตูลุยฟิตติ้งละครคู่เวรทันที งานนี้แค่ชื่อละครก็รู้เลยว่าเตรียมรับแรงกระแทกแห่งความมันได้เลย ยิ่งเห็นรายชื่อปอณัฐวุฒิพี่ใหญ่ของช่องที่เพิ่งจรดปากกาเซ็นสัญญาต่อกับทางช่อง นำทีมนักแสดงเคมีสดใหม่อย่างพีช พชร เก้า สุภัสรา โม มนชนก และก๊อตอิทธิพันธ์ฟิตติ้งด้วยแล้ว เชื่อแน่ว่าการปะทะกันของรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ในเรื่องนี้ ฟาดฟันทำลายล้างแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียว ส่วนใครจะเป็นคู่เวรหรือคู่กรรมของใครต้องตามลุ้นโอ้แค่ภาพฟิตติ้งยังเรียกแขกได้เลิศขนาดนี้ เดินกล้องถ่ายทำเสร็จเมื่อไหร่ หน้าจอจะร้อนลุกเป็นไฟฟันธงโดยพี่คิงสมจริงผู้จัดเผยถึงละครเรื่องนี้ว่าเป็นการโคจรมาเจอกันของสี่ขั้ว ซึ่งทำให้เกิดเรื่องราวกับสี่คน มีการเชื่อเฉือนฟาดฟันกันชนิดดีมาดีกลับ แรงมาแรงกลับแบบไม่อ่อนข้อ รวมถึงความรักที่มีมากกว่าสี่เศร้า เพราะมีรุ่นใหญ่อย่างป๋อและน้ำฝนพัชรินเข้ามาร่วมด้วย แล้วทุกคนมีฝีมือมีเรื่องราวที่เข้มข้นของตนเอง ก็สนุกเผ็ดร้อนแน่นอน รวมถึงยังต้องเป็นการสะท้อนในเรื่องของครอบครัวการเลี้ยงดูด้วย เตรียมเปิดกล้องถ่ายทำเร็วๆนี้ คอยติดตามความเคลื่อนไหวของละครเรื่องคู่เวรได้ทางช่อง สาม กดเลข สามสิบสาม